สวัสดีครับ อันนี้เป็นรากชวนชมที่ผมต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ เริ่มติดแล้วนะครับ สังเกตว่า ฝั่งนี้นะครับ เขาจะติดดีก็คือไม่มีแผล แยะอ้าออกมานะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ ผิวด้านนอกนะครับเขา ไม่ค่อยติดนะครับ จะผิวด้านในจะติดนะครับ ก็อันนี้ก็คือเราต้องค่อยๆเลี้ยง ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแผลเขาจะประสานกันดีนะครับ ก็อันนี้ตอนนี้อย่าเพิ่งไปโดน ตัว รากเขานะครับ งั้นเดี๋ยวแผลที่ติดเขาจะหลุดนะครับ ส่วนดินด้านล่างเดี๋ยวผมจะเติมไปเพื่อให้รากเขาได้หาอาหารได้มากขึ้นนะครับ เพื่อให้เขาใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวแผลเขาประสานดีนะครับ ก็เติมดินปลูกเข้าไปนะครับ แต่ว่าต้องระวังนะครับ อย่าให้ กระแทกโดนรากที่เราต่อไว้จนหลุดนะครับ ตอนนี้เขายังติดไม่สนิทดีนะครับ ก็ต้องค่อยๆระวังนะครับ แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแผลจะประสานแล้วรากเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะเหมือนรากเดิม ของต้นเขาเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม